บางปะกงแหล่งชีวิตเออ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 พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรดินแดนปราดภาษาไทยเอ้ยดินแดนปราดภาษาไทยเขาอ่างฤาไนยังสมบูรณ์ดีเป๊กพา บางปะกงแหล่งชีวิตพระศักดิ์สิทธิ์และหลวงพ่อโสธร บางปะกงแหล่งชีวิตพระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรดินแดนปราดภาษาไทยเอ้ยดินแดนปราดภาษาไทยเขาอ่างฤาไนยังสมบูรณ์ดี กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวฉะเชิงเทราทั้งคุณหนุ่มคุณสาวมารวมพลังสามัคคีไปใช้สิทธิ์อีกครั้งในการเลือกตั้งท้องถิ่นฝากผู้ชมผู้ฟังที่ยนยินทุกท่านไปทำหน้าที่เลือกคนมีความรู้ความดีไปทำหน้าที่แทนเรานำปัญหาชุมชนเข้าไปแก้ให้เราอยู่ดีกินดีรักประชาธิปไตยท่านต้องไปเลือกตั้งโดยไม่รับอามิสสินจ้างเลือกตั้งอย่างอิสระเสรีพี่น้องไทยพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิกขอเชิญท่านปลีกเวลาสักนิดเข้าคูหาไปเลือกตั้งคนดี พี่น้องชาวฉะเชิงเทราพี่น้องชาวฉะเชิงเทราเลือกตั้งบ้านเราเลือกคนดีดีเลือกตั้งบ้านเราเลือกคนดีดี อย่าขายเสียงขายสิทธิ์เออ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  อย่าทำผิดกฎหมายรักชาติรักประชาธิปไตยต้องรวมใจสามัคคีเป๊กพา บางปะกงแหล่งชีวิตพระศักดิ์สิทธิ์และหลวงพ่อโสธรบางปะกงแหล่งชีวิตพระศักดิ์สิทธิ์และหลวงพ่อโสธรดินแดนปราดภาษาไทยเอ้ยดินแดนปราดภาษาไทยเขาอ่างฤาไนยังสมบูรณ์ดี